ทำปอเปี๊ยะไส้กุ้งตัวดังใน TikTok
โอ้ย
อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ ไข่กุ้ง
ไข่กุ้งครับ
มายองเนส
มายองเนส
แป้งโกกิ
แป้งโกกิ
ข้าวโพด
ข้าวโพด
กระดาษขนาดประมาณ A4 ครับ เริ่มเลยครับ Let's do it อ๋อยังลืมกุ้ง เฮ้ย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 
อุ้ย อุ้ยฟีดเป็นชั่วโมงแล้วมันจะดิ้นเหรอ เริ่มจากต้มกุ้งครับคุณพิมพ์
จัดไปผมขอตัวใหญ่
นี่ใหญ่สุดผมเอา
เดี๋ยวรอกุ้งสุกครับ
รออีก5 วันครับ
นอกกุ้งในน้ำเย็นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปหั่นเต่ากันเขาเรียกหั่นเต่าปะ
หั่นกุ้งครับ
เริ่มผสมกันได้เลยนะครับ เริ่มจากกุ้ง ไข่กุ้ง ข้าวโพดตามใจชอบ
ไม่ชอบก็ตามใจ
ตัวสุดท้ายมายองเนสนะครับ
อุ้ย
ทำไมเป็นสีนี้เอาสีขาว
พันหนึ่ง
เดี๋ยวเอาคลุก
ไม่เอามาอยากอยู่บ้าน
เฮ้ยได้กินแน่นะ เราจะเริ่มห่อกันเลยนะครับผมกระดาษนะครับ เลือกขนาดประมาณ A4 ชนิดหนาพิเศษนะครับปุ๊บใส่ไส้ลงไป อ๋อ ผมรู้แล้ว เดี๋ยวชิ้นหน้าแบ่งครึ่งกระดาษ อันนี้มันดูเยอะไปอ่ะ เนี่ย ต้องแบ่งครึ่งป่ะพี่อ๊อฟ
เหมือนข้าวมันไก่
ห่อสิ
อย่าให้ผมทำ
นิดเดียวนิดเดียวไส้นิดเดียวพอ
นี่ทุกคนทำแบบนี้นะ
ดูโอเคแล้วสบาย พวกหลังกล้องไม่ช่วยเลย เร็วๆเดี๋ยวทั้งหมดนี้เอาไปแช่เย็นประมาณ15นาทีนะครับ
ผมอิ่มแล้ว
ผสมแป้งนะครับกับน้ำ เจียวได้ไหม
แป้งใดที่ถูกเจียวคือแป้งเดียวที่ถูกใจชุบแป้งโกกิก่อนทอดนะ
ลงเลยครับผม นะฮะ อุ้ย
ทอดแล้วก็กินให้หมดนะครับอย่าทอดทิ้ง
คุณเคยเดินทอดทิ้งมาเหรอ
เปล่าครับคนข้างๆผมเคยโดน
เฮ้ยมันได้ป่ะ อ๋อมันขาด
ความสัมพันธ์เหรอครับ
ปอเปี๊ยะเนี่ย หลังทอดกรอบนะทุกคนจะได้หน้าตาแบบนี้อ่ะกินกันพี่อ๊อฟเชียร์
อร่อยนะจริงๆนะ
แต่มันต้องแบบมีซอสพริกนิดนึง
ใช่ครับแต่มันอร่อยนะ
ให้มันได้แล้วว่ะอาหารเย็นเรา